ว้าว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 เป็นไรเป็นไรโอ้
ลาดไปเบิดเลยจ้ะ อือเป็นตาแซ่บคักจ้าพี่พี่ๆอู้ หอมคักจ้า
โอ้ โอ้เอาการอยู่ได้ลูก
อืม
จิตจัดนิดนึงครับ อันนี้ถึงจิตจัดถึงอย่างมากขนาดบักแตงซื้ออย่างเงี้ยแสบบนแล้ว ธรรมดาละคนเฮ็ดน้ำจิ้มเขาเฮ็ดแซ่บ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
น้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
พ่ออุ้มครับ
มาพบกันอีกแล้วเสียงแจ๋วฟ้าแฝดน้อยน้องอิมกับอีพ่ออุ้มคนผู้หายใหญ่อีกแล้วจ้า
พี่พี่ๆจ้ามือนี่น้องอุ๋มอิมกับมาพร้อมกับอีพ่ออมนะจ้า
ตัวมือตัวมือตัวมือ ไม่ได้พ่อกันโดนแล้วครับมื่อนี้
แม่แล้วจ้า
พ่ออุ้มมาได้ครับมื่อนี้เนี่ยได้เป็นแซ่บมือนั่นแหละครับพ่ออุ้มสิมา
พี่พี่ๆจ้าและมือนี่เฮากับมาพอกันที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้า
พามพาม
แม่แล้วจ้ากับเพราะว่ามันอากาศดีไหมจ้าฮู
ลมเย็นคักอีหลีนะจ้าพี่พี่ๆแล้วอากาศดีปานนี้นี่น้องอุ๋มอิมกับมีแนวแซ่บๆมากินอ่างพี่ๆกับอีแม่นะจ้า
นั่นก็คือเมนู
กุ้งเผาน้ำจิ้มซีจูดจ้า
โอ
เฮ้ยซีฟู้ด
้ <laughs> น้ำจิ้มแซ่บลูกน้ำจิ้มแซ่บ
มีแล้วจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เด้อจ้าสูตรเด็ดอีแม่เลยเด้อจ้
เมียน
แม่จ้าอีแม่นี่เฮ็ดอาหารแซ่บที่หนึ่งเลยเด้อจ้าน้องอุ้มอีวาน
า
ลองบ่แซ่บลองเบิ่งแล้ว
โอ้พี่พี่จ้าเลยตอนนี้น้องอุ๋มอิมกับอีพ่ออุ้มก็หิวแล้วเด้อจ้า
<laughs> พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ขอกินเลยเด้อจ้าเขาก็สิลาเด้อจ้าให้พอลา
เดี๋ยวเดี๋ยวพอจัดการเอง อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม ที่แม่กวางเป็นคนเฮ็ดได้ครับเป็น
แม่จ้า
สูตรคล้ายๆน้ำจิ้มปลาเผาละ
คนทำไม่ได้กิน
ก็จะ ว้าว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 เป็นไรเป็นไรโอ้
ลาดให้เบิดเลยจ้ะ
อือเป็นตาแซ่บคักจ้าพี่พี่ๆอู้
โอ้
หอมคักจ้า
โอ้โห
อืมกินน้ำจิ้มไหม
ตอนบักพริกล้วนๆเลย <laughs>
โอ้ยอีแม่น้ำลายแตกแล้วจ้าพี่พี่บ่
โอ้
เอาบัดนี้
แม่นแต่อีแม่ดอกใจพี่พี่คือกัน
คนเฮ็ดบ่ได้กินคนกินบ่ได้เฮ็ด <laughs>
โอ้ก็สันน้องอิมขอลุยเลยดิจ้า
เอาเลยลูกเอาเลยระวังระวังเลอะนะ
จ้า
โอ้ผักเขาก็มีหลายแนวเลยวะ
นี่จ้ามีเอ่อมีสลัดห่อด้วยจ้าแล้วก็บักแตงด้วยจ้าแล้วก็ซี่หอมจ้าแล้วก็กะหล่ำจ้า
ผักยังแน่ลูกนี่ สลัดห่อ แตง สีหอม กะหล่ำ
อู้
อันนี้บักแตงบักแตงบ้านเฮาธรรมดาครับ
นี่จ้า ผักสลัดห่อก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยจ้าพี่ๆย่าพ่อบ่ได้เตรียมจานมาห้องด้วยจ้า
เดี๋ยวอีพอซิมซิมน้ำจิ้ม
ใส่เลยจ้า
อีพอเอาบักแตง ซิมซิมน้ำจิ้มมันเป็นตะเพียดบ่ เนี่ยแน่มึงมีแต่ตอนพริก โอ้ โอ้เอาการอยู่ได้ลูก
อืม
จิตจัดนิดนึงครับ อันนี้ถึงจิตจัดถึงอย่างมากขนาดบักแตงซื้ออย่างยังแสบบนแล้ว ธรรมดาละคนเฮ็ดน้ำจิ้มเขาเฮ็ดแซ่บ แซ่บๆเลย
แต่ว่าอีพ่อนี่ก็มีประโยชน์ด้วยจ้ะ
ประโยชน์ยังลูก
ก็เพราะว่าอีพ่อแกะ แกะกลางมันออกนะจ๊ะ
แค่กลาง
แกะหลอกขามันออกนะจ๊ะ
แกะกลางมาแล้วอุ้มกุ้งไม่กลางจริง
เออก็แกะกุ้งล่ะลูก
แกะกุ้งออกนะจ๊ะ อือ นี่จ้าล้วนๆเดี๋ยว
เพียวๆเลยตอนนี้
อือหือ
อืม อืม ก็แซ่บไปว่ะ
อืมแซ่บคักด้วยจ้าพี่พี่
อ๋อแซ่บอีหลีเลย
เมนจ้ะ
โอ้หนุ่มคักด้วยจ้า
กินกับกุ้งพอดีเลยจ้ะ
โอ้น้ำจิ้มนี่เขาท่าด้วยจ้าพี่พี่เขาท่าคักจ้า
อืม
ห่วย
เชฟมือทองประจำหมู่บ้าน
จะเล็ดน้ำลายน้ำไหมล่ะ
อืมอีแม่ยังบ่แต่งอย่างเดียว
เฮ็ดบ่ลูก
บ่เผ็ดจ้ะแต่ว่าจวดจัดดิ
จ้ะ รสชาติดีอะ ไหนพอลองเบิ่ง ผักอิหยังก็เออผักอิหยังก็
อืม ผักสลัดห่อจ้ะ
สลัดห่อติเงา
นี่เด้อจ้ะพี่พี่
ตะเครื่องเฮา
พี่พี่จ้าน้องอุ้มอิมนี่บ่กินหัวเด้อจ้ะเพราะว่าน้องอุ้มอิมกินบ่เป็นเด้อจ้ะ
เด้โอ้ยกินเถอะเด็กหน่อยให้ผู้ใหญ่กินหัว
มันหยำบ่แหลก
โอ้
โอ้พอหูแล้วลืมหยังพอลืมสอนมาสอนมาตักใส่เขาทาเลยเด้ ลืมสอนครับมื้อนี้
โอ้สำหรับน้องอุ้มอิมบ่ใส่สอนดอกจ้ะ
คุณผู้ชม อันนี้อันนี้ของมีห่อสไตล์พ่ออุ้มคำยังไง
อืม อืม
โอ้ปาก คำยังไง อ่ะอ่ะลาเซ็ตมือลูก
นี่จ้าพี่พี่ผักจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยจ้ะ
ว่าแล้วอุ้มปากไงย้อนผู้ใด
นั่นไผอ่ะ
ย้อนอีพ่อละจ้ะอ้าปากกิน
เดี๋ยวลูกปากหาอยู่หากินลูก
โอ้ แบ่งก็จ้ะ
ความเผ็ดง่ายจังไงกิน แกงน้ำมันเครื่องใส่ แกงอยากหวานๆเล็กน้อย
นี่จ้า
เป็นเด็กน้อยกินผักหลายๆครับจังแข็งแรง
เมนจ้ะ
แม่นจ้าก็บอกกับของอ่ะแม่นจ้า โอ้บรรยากาศดี ได้กินกระแซบ เข้ากันครับ
ทั้งได้อ่างคนไหมจ้ะอู้
ทั้งในอ่างคน
อืม
อ่างคุณผู้ชมบ่วันใดดอกอ่างอีแม่แล้วมันจังเพราะว่า โอ้ <laughs> หลุดแล้วอ๋อเด็กน้อยกินตัวผู้ใหญ่ที่กินหัว เด็กน้อยกินว่าเป็นดอกหัว
โอ้
หมองนัวมันอยู่นี่ล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมองนัวมันอยู่หัวเนี่ย ตัวน้ำจิ้มตัวน้ำจิ้มป๊าดคำอย่างไร
อืม
โอ้ โอ้ โอ้แซ่บบ่จ้าพ่อ ล่างเห็ดคืออีพ่อกันนะ
ครับผม หัวมันหยอกมันๆเดี๋ยวดอกสับ น่ากินว่าอยากมันแข็งๆยังไง
อิมสิเอาเนื้อมาใส่อีนี่ห่อกินจ้ะ จึ๊บ โอ้จิ้มน้ำจิ้มด้วยจ้ะพี่ โอ้แซ่บผักด้วยจ้ะจวดจ้ะแห้งจ้ะกินคู่กับผักนี้ด้วยจ้ะ
โอ้โอ้
นี่จ้ะอู้ อืด
เฮ้ยข้างในมีไข่น้ำ
ทำไงคะจ้ะ
อืมใครมันดีหรอ
อีพ่อหาหมองกินผิดแล้ว
ล้างปากล้างปาก ครับ อีพ่ออยากกินกับผักแซ่บๆ
อืมโอ้พี่พี่จ้าบังใครจ้ะ
เอาละครับ
โอ้นี่จ้ะโอ้เละ
เล็กน้อยกินโตเนี่ยผู้ใหญ่กินเต้าหัวได้ปะเนี่ย โอ้แซ่บไปได้นี่หัวหัวกุ้ง
เด็กหน่อยกัดหัวไปได้ด้วยจ้ะเพราะว่ามันแข็งแห้งจ้ะ อืม
อืม
เสียงแม่จ้ะ ชวนกินจริงๆเลย อีแม่น้ำลายแตกเสื้อๆได้จ้าพี่พี่
ผู้ใดที่เบิ่งเนี่ย
พี่พี่จ้าว่าบ่จ้าย่ำน้องอิมกินอาหารแซ่บๆย่ำใดอีมิตาอีพ่อมาแม่จ้าพี่พี่
แม่นจ้ะ
มากินอ่างอีแม่กับน้องอิมเลยแม่จ้า
อ๋อพอครับ
อู้
เบิ่งอยู่เนาะมือใดเป็นตาแซ่บแห้งมือใดเป็นตาแซ่บคอยเนาะ
จะเบิ่งอาหาร
อืม
จะเบิ่งแนวกินจ้ะโอ้ โอ้ นี่จ้ะไข่อยู่ข้างใน
ว่าเป็นมันติลูก
นะโห
ไก่ยังอีไปจิ้วหัว
มันจ้ะมัน
ไก่ก็อยู่ท้องลูก
สมองกุ้งมันแสบแต่ว่ามันปึก
มันบ่เปิดออก ให้เจ้าว่าไปซื่อเนี่ย
มันฉลาด
อืม อืมแสบดีอ่ะ
แซ่บบ่
แสบจ้ะ
เฮ็ดจักหน่อยอะ ระวังอีกหน่อย
ลองชิมดูกันนะ
อืม
เอาหัวหน่อยๆก่อนนะจ๊ะเพราะว่าหยันมัน แข็งกระเดือแล้วจ้ะ
สวัสดีจ้าหนูเป็นลูกอีสานสิมาเว้าเรื่องตำนานของอยู่ของกินแล้วเบิ่งขิงหัวก็มียอดกระถินอยู่ในน้ำในดินก็มีกุ้งหอยปูปลา มาเด้อจ้าหนูสิพาไปลงท อีแม่เราถือกระโปรงอีพ่อขับรถไถ มาหอดทงหน้าและจังแม่นกว้างไงเที่ยวไปทางใดก็มีแต่แนวกิน
พี่พี่จ้าน้องอิมคิดว่าในใจอีแม่บอกว่า พ่อเถอะอีแม่หิว น้องอิมเสียล่าได้จ้าบัดนี้แต่ขอคำนี้ก่อนนะจ้า
มันจะโอ้โห
รู้ตนอีแม่ไม่จ้าพี่พี่
เนี่ย
อีพ่อให้กินมุมม่ำตัว แซ่บครับ
น้องอิมยังบ่กินน้ำอยู่เลยอ่ะพี่ เพราะว่ามันบ่เผ็ดแห้งเลยจ้ะเพราะว่ามันแสบจ้ะเพราะว่าน้องอิมมักรสนี้จ้ะ
หืม
จำจิ้ม
โอ้ อีแม่หิวแล้วเด้อจ้าน้องอิมก็เลี้ยโตนอีแม่เด้อจ้า อีแม่เบิ่งอีพ่อกินอย่างเดียวเลยเด้อจ้าเพราะอีพ่อกินคำใหญ่เด้อจ้าพี่พี่
อืมเคี้ยวอยู่ค่ะ
ก็สน้องอิมสิว่าก่อนนะจ้าเพราะว่าสองคนนี้หย่ำอยู่นะจ้าพี่พี่อ่า
เอาเลยลูกตามสบายเลย
ได้แล้วจ้ะสำหรับพี่พี่ผู้ใดนี่ที่อยากกินกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะจ้า
โอ้
ก็คือว่าเข้าไปซื้อเอากุ้งมาเผาได้จ้าพี่พี่
เอากุ้งมาเผาด้วยจ้ะ หรือว่าคันเผาบ่ได้กะหนึ่งก็ได้เด้อจ้ามันก็แซ่บคือกันจ้า
แม่แล้วจ้า โอ้พี่พี่จ้า เบิ่งอีพอนะจ้า
อิ่มอิ่มแล้วจ้าอิ่มแล้วก็สิลาเด้อจ้า
เอาเลยลูกลาเลยอีแม่
แม่แล้วจ้า
มาโทนี่แหละจ้ามาเพื่อได้อ่างพี่ๆจ้า
หิวคักอะ
อุ้ยอุ้ยว่าอีหยังไป พี่ๆจ้าสำหรับอีพอน้องอิมหรือว่าน้องอิมนี่ที่เฮ็ดให้พี่ๆน้ำลายแตกด้วยจ้าก็ขออภัยอีหลีด้วยจ้า
แม่นจ้า
แต่สำหรับอีแม่นี่ด้วยจ้าน้ำลายแตกไปตั้งแต่เห็นแล้วจ้าพี่ๆเพราะว่ามันเป็นแต่แสบไว้จ้า ทั้งมีกินพร้อมด้วยจ้า
พ่อคะพร้อมลาแล้วค่ะ
ลาเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอิมอ่านน้ำแน่ด้วยจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิมเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นแหละด้วยจ้า
แม่แล้วจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องอุ้มกับน้องอิมกับอีพ่ออุ้มจ้า
ครับพี่พ่อครับ
มื้อนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
จ้า บ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
เย้อีแม่กวางดีใจ